ท่านที่เกิดวันศุกร์ฮะกับไกด์ดวงเด่นรายสัปดาห์ครับดวงชะตาตั้งแต่วัน จันทร์ที่ห้านะครับจนถึงวันอาทิตย์ที่สิบเอ็ดนะฮะ มีเรื่องอะไรเด่นๆที่ต้องพบต้องเจอชัวร์ๆในช่วงสัปดาห์นี้บ้าง เรื่อง <coughs> แรกครับ คือเรื่องของงานงอกนะครับ สัปดาห์นี้มีงานนอกเหนือจากงานหลัก เติมเข้ามาเฉยเลยนะครับ มีเกณฑ์ต้องถูกใช้งานไปทำนู่นทำนี่หรือว่า คนอื่นเขาทำงานบางอย่างโปรเจกต์บางอย่างไม่ได้ วานให้เราช่วยครับ วานให้เราแก้ปัญหานะครับ วานให้เราเคลียร์นะฮะกลายเป็นว่าช่วง สัปดาห์นี้ คนรอบข้างนึกถึงเราบ่อยนะครับ เป็นได้ทั้งคนที่ทำงานหรือที่บ้าน เราบางทีเจอเพื่อนนะครับ คือใครก็ตามช่วงนี้มีปัญหาปุ๊บ นึกถึงแต่เราเสมอนะฮะ ก็กลายเป็นว่าเอาจริงๆนะครับ คุณก็เคลียร์ปัญหาต่างๆให้กับทุกคนได้นะครับเพียงแต่ว่า เราจะมีเวลาส่วนตัวไม่มากนักหรือน้อยลงนะครับก็เลยมองว่า ช่วงสัปดาห์นี้ถ้าเราจะคิดอ่านประการใดทำอะไรส่วนตัวนะครับอาจจะมีเวลาไม่มากนักนะครับ มันมีอะไรด่วนแทรกเข้ามาเป็นระยะ หรือจำเป็นต้องช่วยเหลือใคร โอเคแต่ช่วยได้ก็ดีนะครับแล้วก็ประการต่อมาครับ ดวงเกี่ยวข้องกับเรื่องของการเงินครับ ช่วงสัปดาห์นี้ ค่าใช้จ่ายค่อนข้างเยอะ แต่อย่างที่บอกมันเป็นเงินหมุนนะครับมันไม่ใช่แบบใช้อย่างเดียว มันหมุนเข้าด้วย ถ้าค้าขายก็มีเกณฑ์ที่ทำกำไรหรือมีโอกาสที่มีลูกค้าใหม่ๆเข้ามานะครับ ลูกค้าเก่าที่ไม่เจอกันมานานก็กลับมานะครับนี่คือจุดเด่น ข้อดีคือไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการทำงานประเภทไหนก็ตาม ถ้ามีเรื่องของเงินทอง ก็จะเป็นข่าวดีนะฮะ และประการต่อมาครับโอ้ว่าไปนะครับมีเกณฑ์ได้ซื้อของถูกใจ ซื้อของที่ตัวเองอยากได้หรือว่าซื้อของให้กับคนที่รักนะครับ ก็ใช้จ่ายในส่วนนี้ได้นะฮะ แล้วก็ประการต่อมาครับ มันมีดวงเกี่ยวกับเรื่องของ นอกจากการงานที่เพิ่มเข้ามานะครับ ถ้าเรามีไอเดีย ความคิดหรืออยากทำอะไรส่วนตัวเป็นพิเศษ เพื่อนๆสามารถทำหรือขยับในช่วงนี้ได้นะฮะ บางทีคุณทำงานหลักหรืองานประจำอยู่นี่แหละแต่ว่ามีความคิดอยากจะทำงานเสริมอยากจะหารายได้เพิ่ม หรืออยากจะทำอะไรส่วนตัวสนุกๆเป็นพิเศษนะครับ บางคนอยากจะ เรียนหรืออยากจะศึกษาหาความรู้บางอย่างเพิ่มเติมนะครับ ก็สามารถทำได้ครับนอกเหนือจากงานหลักสามารถหยิบจับขยับขยายวางแผนหรือลงมือในช่วงสัปดาห์นี้มันก็จะมีความคืบหน้า ในสิ่งที่ทำเป็นอย่างดีครับมันก็จะทำให้เอออย่างน้อยมีกำลังใจว่าทำแล้วมันมีเห็นผลนะครับ ประการต่อมานะฮะ สิ่งที่ต้องเตือนนิดนึงคือค่าใช้จ่ายครับ สัปดาห์นี้ค่าใช้จ่ายปุบปับฉับพลัน ค่าใช้จ่ายที่คาดไม่ถึงค่าใช้จ่ายที่อยู่ๆก็โผล่เข้ามานะครับมันมาเป็นระยะเลย มันทำให้เรากังวลนิดนึงเรื่องของการหมุนเงินค่าใช้จ่ายต่างๆนะครับ ข้อดีคือมันหมุนได้แหละ แล้วมันมีโอกาสใหม่ๆเข้ามานะฮะ บางทีเราอาจจะตั้งใจนะครับอยากจะทำอะไรพิเศษนอกเหนือจากงานหลักอย่างที่บอกเมื่อสักครู่นี้นะครับ บางทีเรื่องของทวงหนี้สินผัดผ่อนผ่อนผันหนี้สินก็ยังได้นะฮะ เดินทางไปกับแฟนหรือไปคนที่คุณรักก็ได้นะครับในช่วงสัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์ที่ดาวความรัก ก็ยังโอเคอยู่นะครับ เพียงแต่ว่าสิ่งหนึ่งที่ต้องระมัดระวังคือสุขภาพร่างกายนะฮะ ระวังป่วยไข้ไม่สบายหรือมีปัญหาเรื่องส่วนตัวนะครับ ชวดาวดีอย่างคือช่วงนี้มันเป็นช่วงที่ ดวงเด่นเรื่องของคนนะครับ ช่วงนี้ยังพอใช้ไว้วาน หรือถ้าคุยกับใครในเรื่องผลประโยชน์ ดวงสำเร็จนะครับสำเร็จดีครับแปลว่าช่วงนี้ทำอะไรตัวเองได้พูดคุยเจรจาติดต่อต่อรองซื้อมาขายไปซื้อขายแลกเปลี่ยนเซ็นเอกสารสัญญาสำคัญได้ทำนิติกรรมได้ คุยเรื่องผลประโยชน์กับใครที่เราอยากให้เขาเชื่อถือเชื่อฟังนะฮะหรือว่าอยากให้ทำ ตามที่เราต้องการก็ได้นะฮะทำเรื่องใหญ่ๆได้ครับ ประการต่อมาครับ มุมดาวต้องบอกว่า ช่วงนี้ ระวังคนใกล้ตัวป่วยไข้ไม่สบายด้วยนะครับนอกจากตัวเราเองด้วยแล้วคนใกล้ชิดใกล้ตัวครับเป็นในทั้งคนในบ้านนะครับหรือคนที่ทำงานครับที่สนิทสนิทกันนะครับฉะนั้นต้องระมัดระวังเป็นพิเศษครับ แล้วก็ประการต่อมานะฮะ ชวดาวช่วงนี้ มันเป็นค่าใช้จ่าย เรื่องส่วนตัวเยอะอย่างที่บอกครับว่าหมุนเงินทันเนาะเพียงแต่ว่าระวังมิจฉาชีพนะครับบางทีมาทุกรูปแบบนะฮะจริงๆเดือนนี้เป็นเดือนแห่งมิจฉาชีพ ที่เขาจะมาทุกรูปแบบมากกว่าเดิม ก็ต้องระวังนิดหนึ่งใน การทำอะไรก็ตามนะครับระวังข้อมูลหลุดรั่วไหลด้วยนะครับ แล้วก็ประการต่อมาอย่างครับ เรื่องของโชคคุฟุกครับ มีโอกาสมีโชคครับ โชคได้ทั้งเป็นอาจจะเป็นทั้งเงินทองหรือจะเป็นข่าวดีเรื่องงานที่เราคอยหรือมีคนมอบของขวัญของอะไรพิเศษให้อย่างน้อยให้รู้ว่ามันมีเรื่องดีๆที่ แปลกแตกต่างจากวันหรือสัปดาห์ปกตินะครับมันก็จะได้ในสิ่งที่เราเออใจฟูสบายใจรู้สึกมีความสุขเป็นพิเศษที่ได้สิ่งสิ่งนั้นมานะครับ ต่อมาครับเลขมงคลครับมีดังนี้มีเลขศูนย์ เจ็ด หนึ่ง เก้าเลขที่ไม่ถูกโฉลกคือเลขห้าสีที่ถูกโฉลกครับในนี้มีสีขาว เขียว ชมพู น้ำเงินครับ ส่วนสีที่ไม่เลี่ยงคือสีเทาครับ วันที่ดีครับมีวันจันทร์พุธ เสาร์วันที่ติดขัดคือวันอังคารนะครับฮวงจุ้ยโชคลาภสัปดาห์นี้เคลียร์คลีนห้องนอนครับให้โล่งให้โปร่งให้สะอาดตากระตุ้นโชคลาภได้ครับ โชคดีเป็นความสุขนะครับเป็นกำลังใจนะครับสวัสดีครับ